ว่าไงวัยรุ่นสวนเรียน ไม่ได้เกิดปีนี้ คุมกำเนิดกูอีปีแล้วแหละ สองรอบติดเลยโย่ ตรงรุ่น ทำได้แค่ยืนดูและยืนชูสองนิ้ว สู้ๆ ครับผม วัยรุ่นสวนเรียนทั้งหลาย ฟ้าไม่ได้แกล้ง มรสุมมันพามา ฝนแปดแดดสี่อะ อยู่ไม่นาน แต่บ้านผมอะ ฝนสี่แดดสอง ไอ้สัตว์ท่วมเลยโย่ ตรงรุ่นจริงๆ จงใช้ชีวิตให้เหมือนปลาหมอ ชีวิตยังไม่สิ้น ก็แท้ลีดกันต่อไปโย่ ตรงรุ่น ไปครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูในสวนวันนี้ ยอดกำลังสวยนี่ ไม่ได้อวย เดี๋ยวดู ต้นนี้ก้านยาวครับ ออดอเลยต้นนี้ ออดอให้เห็นแล้วโย่ ตรงรุ่น เนี่ยดูยอดต้นนี้ ทั้งลมทั้งฝน ยอดปลิวหมดเปล่าวะ จากเป็นเถ้าแก่สวนเรียนกลายมาเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันหมดแล้วแหละโย่ ตรงรุ่น สู้ต่อไปทาเคชิ อย่าไปยอม